เอาละครับ ตอนนี้ท่าพระจันทร์ครับพี่น้องจ๋าโอ้ขนลุก <laughs> อากาศเป็นใจครับพี่น้องจ๋าทัพเรือมาแล้วครับ จากพี่น้องที่รักในประชาธิปไตยแห่กันขึ้นมาครับทั้งนักศึกษาทั้งผู้ปกครองของนักศึกษามาอีกทีนะครับพี่น้องจ๋าเข้าประตูด้านข้างของธรรมศาสตร์ครับพี่น้องมาแล้วครับ เริ่มเตะประตูด้านข้างจากประตูด้านหน้าเตะไปแล้วเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับพี่น้องจ๋าประตูด้านข้างครับตอนนี้จะเข้ากันมาเห็นแล้วมา เปิดแล้วครับพี่น้อง ทยอยกันเข้ามาครับตอนนี้ขึ้นจากท่าเรือท่าพระจันทร์ครับพี่น้องจ๋าว้าบรรยากาศครับเดี๋ยวเตะเฮเข้ามาเฮกันเข้ามาครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดครับ นักศึกษาครับต้องขอขอบคุณนะครับนักศึกษาทำงานได้ดีมากครับพี่น้องจ๋ายกนิ้วให้ยกนิ้วให้สุดยอดสุดยอดนี่ครับนี่คือการทีมทำงานของน้องๆเขานะครับไม่แพ้ของพี่น้องเสื้อแดงที่เคยต่อสู้กันมานะครับพี่น้องจ๋าแต่ครั้งนี้สุดยอดครับดูว้ายาวไปยาวไป นี่ครับพี่น้องนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับที่เราจะต้องจารึกไว้ในครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เห็นว่าที่นี่เป็นลานฆ่าคนนะครับพี่น้องจ๋าที่เคยครั้งหนึ่งมีการฆ่าเข็นฆ่าประชาชนกันที่นี่ครับพี่น้องจ๋าเขตนักศึกษาจริงๆแล้วไม่น่าจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นได้เลยแต่กลับมีทหารครับเอาอาวุธเข้ามาแบกอาวุธเข้ามาเข็นฆ่านักศึกษาโดยอ้างว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ครับพี่น้องจ๋านี่ครับเข้ามาแล้วครับพี่น้อง สู้ครับนี่โอ้โหแกนนำของเราครับเข้ามาแล้วครับทีมทัพเรือครับพี่น้องจ๋าน้องไม้ครับน้องไม้ไปแล้วครับด้านหน้านี่น้องเพนกวินครับลุยเข้ามาครับ อ๋อลุยยาวมาครับตอนนี้กำลังแห่ขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องจ๋าทีมนักศึกษาและทัพเรือครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูด้านนอกครับ